สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Teacher เจลนะคะ วันนี้ Teacher เจลมาในวิชาเกมการศึกษาค่ะ เกมก็จะเกี่ยวกับการจับคู่ภาพกับพยัญชนะนะคะ เดี๋ยววิธีการเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆกดเข้าลิงก์ Word Wall นะคะ แล้วหน้าตาก็จะเป็นดังที่เห็นข้างบนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆกดปุ่มเริ่มได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆคลิกเข้าเกมไปแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการเล่นก็คือให้เด็กๆเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวพยัญชนะนะคะ แล้วก็ดึงลงมาวางบนรูปภาพค่ะ ให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆคลิกปุ่มส่งคำตอบค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการตรวจเช็คคำตอบนะคะ แล้วก็จะโชว์ผลคะแนนที่เราทำถูกนะคะ แล้วถ้าเด็กๆคนไหนอยากเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆกดปุ่มเริ่มต้นค่ะ ก็จะสามารถเล่นเกมได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยว Teacher จะแปะลิงก์เกมไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งคะแนนมาอวดให้คุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher เจลไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย